อ้าวมาแล้วบัดนี้พี่น้อง มัวแต่กลม ปั่นคันหน้า ลืมแหงนเบิงฟ้าพี่น้อง ว่าแม่นละแม่มันคือบ่มีแดด บัดใดพี่น้องเอ้ยมืดมาแล้วบัดนี้ เมษาสิท่านได้ฮอดบ้านบ่ล่ะพี่น้อง เขาสิบ่ตกห้ำอยู่หน้านี่บ่ เบิงพี่น้องเบิง พี่น้องว่ามันเป็นตาตกบ่จังซี่ เบิงเบิงมืดมาแล้วเด้จ้า วายวายวาย ปั่นคันหน้ากันยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง ปาดพี่น้อง แหล่เอ็นเอ็นมาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วซิงเกอร์มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่ท่านได้เมื่อบ้านบ่น้อบัดนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งดินฟ้าอากาศช่วงนี้ โอ้ย วางหันยังมีแดดอยู่ได้พี่น้อง เพ้อแป๊บเดียวจ้า มืดตึ๊บมาแล้วพี่น้องมืดตึ๊บมาแล้ว คันหน้าเป็นตะแล้วบอตะลิน นี่คันหน้าคันใหญ่ๆพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิได้เมื่อบ้านแต่ว่าเมษาสิท่านฮอดบ้านบ่นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งเฮ้ย พี่ฟ้ามาแล้ว <laughs> พี่น้องเบิ้งเด้อนี่ท้องฟ้าเดียวกันได้จ้า ท้องฟ้าเดียวกันเห็นบ่ อีกฝั่งหนึงนี่ มืดมาแล้วจ้า มืดแล้วมืดแล้ว <laughs> มาเบิ่งอีกฝั่งนี่พี่น้อง ฝั่งนี่ เห็นบ่ สว่างเลยพี่น้องฝั่งนี่สว่าง อีกฝั่งหนึ่งมืด นี่ล่ะที่เพิ่นเอิ้นว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้ามันก็สิจังซี่ละเนาะพี่น้อง โอ้ยลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว บอกว่าท่านขาดคำเลยจ้า ลมมาแล้วจ้า เบิ้งพี่น้องเบิ้ง มืดเขามืดเขาแล้วจ้าโอ้ยเมษาคือสิ อยู่เถียงหน้านี่ล่ะพี่น้อง คือสิ ไปบ้านบ่ท่านดอกจ้า มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เมษายังบ่ได้เมื่อบ้านอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วลมมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิ้ง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมษาที่ท่านในเมื่อบ้านพ่อนี่พี่น้องโอ้ยลมเย็นมากมาก ลมแรงมากมากเลย พี่น้องเบิ้ง เอ็นเอ็นมาแล้ว เมษาก็สิได้ไปเก็บของแล้วพี่น้อง ไปหอดบ้านบ่น้อนี่น้อ ลมมาแห้งๆก็เย็นเย็นพี่น้อง ชื่นใจ